ทีนี้เราไปดูสถานการณ์ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวแจ้งเข้ามาว่าพลตำรวจตรีพิสิทธิ์ตันประเสริฐท่านเป็นปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการแทนพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับลงนามคำสั่งของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ สองสี่หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับให้พันตำรวจเอกภัคพลสุชนผู้กำกับการกลุ่มงานถวายความปลอดภัยของกองบังคับการตำรวจทางหลวงไปรักษาราชการแทนผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงควบคู่ไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับการให้พันตำรวจโทณโรจน์ยุวบูรณ์รองผู้กำกับการหกกองบังคับการปปปรักษาราชการแทนรองผู้กำกับการรองผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับแล้วก็ให้พันตำรวจโทกฤษธีรเวชสุวรรณสารวัตรกองกำกับการห้ากองบังคับการปคมนะครับรักษาราชการแทนตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับพร้อมกันนั้นมีคำสั่งดังกล่าวเนี่ยให้พันตำรวจตรีกล้าสมบัติพิบูลสารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจปอทไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งสารวัตรตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับโดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งนี้คำสั่งดังกล่าวเนี่ยเป็นผลมาจากการเสียชีวิตของตำรวจทางหลวงสองท่านนะครับนั่นก็คือผู้กำกับเบิ้มแล้วก็สารวัตรแบงค์นะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้การบริหารจัดการและดำเนินการต่างๆในองค์กรสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ผู้สื่อข่าวรายงานรายละเอียดนะครับสำหรับพันตำรวจตรีกล้าสมบัติไพบูลย์นั้นอดีตเคยปฏิบัติหน้าที่เป็นนายเวรของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการกองปราบปรามหรือว่าผู้การกองปราบนะครับส่วนพันตำรวจโทกฤษธีรเวชสุวรรณเดิมเคยปฏิบัติหน้าที่สารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดนครปฐมด้วยนะครับรับผิดชอบมาประมาณสี่ปีก่อนจะย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจปคม เมื่อมีคำสั่งปีที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่เป็นคดีการยิงตำรวจเสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ